เอามาทุกคนนะคะ อัปเดตข่าวสารนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หกแปด ตอน สองทุ่มห้าสิบเอ็ด นาทีค่ะ เอามาเรื่องใหญ่ที่สุดนะคะ เรื่องการประชุมนะคะ เจ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นแกวันที่ ยี่สิบ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม นายประสาทประสาทวิทยาค่ะ มีการมาให้ข่าวแกบอกว่าอีรัฐบาลนะคะ ก็คืออีนายกอนุทินเนี่ยเร่งให้รีบไปเจรจา เจ บี ซี ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ อาจารย์ปานเทพนะ มีการนัดนักข่าวนะคะ ตอน สิบ โมงแถลงการด่วนมากเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จะต้องยกเลิกก่อนการประชุม เจ บี ซี ค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะ ประเทศไทยจะเสียสิทธิ์หนึ่งการสร้างรั้วกำแพงแก จะต้องทุบแล้วก็ทำลายเลย เพราะต้องได้รับความเห็นชอบจากไอ้เห็น ข้อที่สองค่ะ ไอ้ที่เรายึดมาได้ของแม่ทัพภาคที่สองไอ้สิบเอ็ดจุดอะเผลอๆต้องคืนค่ะ รวมถึงภูมะเขือด้วย เพราะว่าในแผนที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย มันแนบแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไม่ได้มีหนึ่งต่อห้าหมื่นค่ะแก ต่อแล้ววันนี้อีโคศกอีกัมพูชา บอกว่าไม่ได้เห็นด้วยนะ ที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย มีการปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็เข้ามาเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว นางบอกว่าอะไรรู้ไหม ให้รอผลการประชุม เจ บี ซี ค่ะอีสานสืบเนื่องมาเลยจากไอฮุนเซนค่ะ มีการออกข่าวค่ะว่าถ้าวันที่ ยี่สิบ นะ ประเทศไทยไม่เปิดด่านหรือใดๆก็แล้วแต่นะ มันจะคว่ำบาตรสินค้าไทยทุกอย่างค่ะ และมันจะบอกเปิดเผยรายชื่อนะคะ นักการเมืองแล้วก็พวกนักธุรกิจต่างๆนะคะ ที่มาลงทุนในเขตของคาสิโนประเทศมันค่ะ แกว่าแปลกๆไหม แล้วทำไมรัฐบาลอนุทินถึงต้องรีบไปเจรจา เจ บี ซี ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยสุ่มเสี่ยงกับการสูญเสียดินแดนค่ะ อีสัตว์ตบัดสัตว์มาก อีเหี้ยตอนเพื่อไทยเนี่ย มันเป็นรัฐบาลมึงเป็นคนพูดเองว่ามึงจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อย่างงู้นอย่างนี้ตอนเป็นฝ่ายค้าน อีสัตว์พอมึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีเสร็จปุ๊บอีเหี้ยโยนเข้าประชามติ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ให้ประชาชนเป็นคนยกเลิก อีสัตว์มึงเข้าใจไหมว่ามันไม่ทันเวลาค่ะอีเหี้ยการประชุม เจ บี ซี ที่เกิดขึ้นอาทิตย์หน้ามึงต้องยกเลิกมึงก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนเลยค่ะมึงยกเลิกก่อนเลย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย ประเทศไทยมันเคยสูญเสียไปแล้วนะข่าวพระพิหารนี่คือจำไม่ได้หรอมันมีกฎหมายปิดปากอยู่ค่ะและอีกัมพูชามันพยายามที่จะลากประเทศไทยเข้าศาลโลกต่อให้เราไม่รับอำนาจศาลโลกก็เหอะ อีเหี้ยแล้ว เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มีการเปิดประชุมสภาในการรับรองปรากฏว่าที่ฉัน พี อาร์ ไปเรียบร้อยแล้วมันมีการรับรองเซ็นอนุมัติตอนสี่ทุ่มสมัยรัฐบาลของสมชายวงศ์สวัสดิ์โอ้โหอีสัตว์เอ้ยขายชาติกันมากี่ยุคกี่สมัยแล้วเนี่ยเอาดีๆก่อนแม่งไม่มีรัฐบาลตัวไหนเหี้ยตัวไหนเลยนะที่จริงใจในการแก้ปัญหาชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาอีสัตว์มีแต่พวกขายชาติแล้วคืออาจารย์ปานเทพบอกว่าแล้วถ้าเกิดในอนาคตประเทศไทยสุ่มเสี่ยงกับการสูญเสียดินแดนนะรัฐบาลอนุทินรัฐบาลชุดนี้จะต้องรับผิดชอบทำไมถึงจะต้องให้รอให้มันรับผิดชอบค่ะถึงตอนนั้นมันก็ตายหาตายเหวไปแล้วค่ะถึงตอนนั้นประเทศไทยก็สูญเสียดินแดนไปแล้วค่ะรออะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยกูว่าหนีหนีเสือปะจระเข้นี่นี่คือหนีเสือปะเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยนะเอาดีๆก่อน อีสัตว์ประเทศไทยตอนนี้เป็นโอกาสทองมากในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ ตามที่กูพูดออกไปอย่างชัดเจนแล้วทำไมถึงไม่ยกเลิกอีสัตว์ถึงกระกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะไปประชุมเจรจาแม่งทุกสิ่งทุกอย่างอีสัตว์ เจ บี ซี จี บี ซี อาร์ บี ซี ไม่รู้จะเจรจาเหี้ยอะไรนักหนาทั้งๆที่ถือแผนที่แม่งคนละแผนที่กัน บ้านหนองจานบ้านหนองยะแก้วมันบอกประเทศไทยไม่มีสิทธิ์ปรับกำลังพื้นที่เพราะว่ามันยึดตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมึงเข้าใจไหมอีสัตว์ประเทศไทยยึดแผนที่แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นค่ะแล้วมึงจะคุยกับมันรู้เรื่องยังไงอีสัตว์แล้วประเทศมันคือประเทศกุ้ยค่ะประเทศฟ้องร้องค่ะประเทศที่เรียกร้องสิทธิที่อะไรไม่รู้สร้างเรื่องสร้างราวความตอแหลทุกสิ่งทุกอย่างพยายามที่จะลากไทยอีสัตว์ไปศาลโลกค่ะแล้วประเทศไทยแม่งก็เจอแต่นักการเมืองเหี้ยโกงกินประเทศอีเหี้ยไม่มีความซื่อสัตย์ในการบริหารประเทศไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาค่ะอีเหี้ยเอ้ยอีเหี้ยนี่คือโอกาสทองมากที่ประเทศไทยแม่งต้องยกเลิกแต่เสือกมีรัฐบาลโง่งี่เง่าไม่รู้ทำเหี้ยอะไรอยู่มึงคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกนะมึงก็คือเลื่อนการประชุม เจ บี ซี ไปก่อนค่ะอีสัตว์แม่งไม่มีความจริงใจในการบริหารในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์เลยค่ะ มึงไปดูบ้านหนองจานชาวบ้านเขาเรียกร้องว่ายังไงบ้างมึงเคยดูทุกสุขประชาชนไหมอีเหี้ยโดนยึดพื้นที่ไปสี่สิบกว่าปีอีสัตว์ตอนนี้ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ค่ะเสียภาษีให้รัฐบาลอยู่ทุกวันนี้ค่ะถือแต่โฉนดอีสัตว์กับเสียภาษีเนี่ยแต่เข้าไปใช้ประโยชน์กับพื้นที่ไม่ได้ค่ะโดนอีเขมรนะคะยึดพื้นที่ค่ะพอเข้าไปพื้นที่อีสัตว์เจอตำรวจเจอทหารนะถือปืนมาไล่กูไม่ได้ด่าแค่รัฐบาลชุดนี้นะกูด่าทหารทุกยุคเลยอีสัตว์ไม่แก้ไขปัญหาตอนนี้มันเกิดมากี่ปีแล้วอีเหี้ย แล้วที่น่าด่าที่สุดก็คือรัฐบาลยุคที่แล้วอีสัตว์เขายิงกันอยู่อีเหี้ยเจรจากระเหี้ยกระหือรือค่ะบินไปมาเลเซียหยุดยิงอีสัตว์กัมพูชานี่คือยิงเราไม่หยุดวางระเบิดเนี่ยอีเหี้ยไม่ทำเหี้ยทำหาทำเหวอะไรพอรัฐบาลอนุทินเข้ามากูคิดว่ามึงจะแก้ปัญหาค่ะไม่อีสัตว์เนื้อเดียวกันเลยค่ะเนื้อเหี้ยเลยมึงบอกว่ามึงอ่ะแต่งตั้งคณะกรรมการในการศึกษาไอ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ในเมื่อมึงยังกังขาความเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่มึงเลื่อนการประชุมออกไปก่อนค่ะมึงไม่ต้องไปเจรจาการประชุมค่ะการประชุมคราวที่แล้วที่ประสาทประสาทวิทยาเนี่ยมันไปประชุมมามึงก็ยังไม่ได้เปิดผลการเจรจานะเอาดีๆก่อนอีสัตว์ แล้วเสือกแต่งตั้งอีกคนเดิมอีกอีกคนที่เคยปราบปรามคุณวีระติดคุกที่เขมรบ้านหนองจานสามปีกว่าค่ะแต่งตั้งมาไปประชุมอีกอีเหี้ยมีความจริงใจที่ไหนก่อนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี้ยแม่งไม่ทำหาทำเหวอะไรเลยเอาดีๆมึงจะให้ประชาชนลุกขึ้นสู้หรือยังไงฮะอำนาจอยู่ในมือค่ะนายกรัฐมนตรีมึงมีสิทธิ์ห้ามได้ค่ะแต่มึงไม่ทำอีเหี้ยก็คือกระสันอยากจะไปเจรจากูไม่รู้นะว่ามีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า อีสัตว์หนีเหี้ยเจอโคตรเหี้ย